ตายแล้วไปไหนตอน ยมบาลมาเตือน ความตายนั้นเป็นสภาวะปกติของสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ที่จะต้องพบกับการจบสิ้นของชีวิตในที่สุด ตราบใดที่ยังมีการเกิดก็ต้องมีการตายแม้กระนั้นคนเราทุกคนต่างก็ยังหวาดกลัวความตายเหมือนเหมือนกัน เพราะความตายคือการพลัดพรากจากลูกเมียพ่อแม่และญาติมิตรตลอดจนสิ่งที่ตนเองรักและสมบัติพัสถานประดามียังไม่มีโอกาสย้อนกลับมาอีก ยิ่งเป็นคนที่ตกอยู่ในอำนาจของโลภะและโมหะถึงขั้นมืดบอดทั้งสติและปัญญาด้วยแล้วจะหวั่นกลัวความตายยิ่งกว่าปกติธรรมดาด้วยจิตของตนยึดติดกับทรัพย์สินเงินทองตลอดจนคนที่ตนเองรักใคร่อย่างเหนียวแน่น มีบางคนที่กลัวตายไม่อยากตายและก็รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรจึงสามารถชะลอเวลาที่จะถึงวันตายให้ยาวนานออกไปได้อีกระยะหนึ่ง แต่เขากลับไม่ทำไม่พยายามที่จะทำกระทั่งสายเกินกว่าที่ใครจะช่วยได้ เช่นเรื่องของนายกรู ซึ่งหลวงพ่อจรัญทิตะธัมโมเจ้าอาวาสวัดอัมพวันเจ้าคณะอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีท่านได้บันทึกไว้อย่างละเอียดชัดเจนหลวงพ่อจรัญได้เตือนสตินายกรูหลายครั้งหลายหน ท่านเตือนนายกรูให้สำนึกถึงสัญญาณมรณะที่มาปรากฏแก่เขาแล้วถ้าว่าเขากลับละเลยไม่ปฏิบัติตามคำเตือนของหลวงพ่อ ทั้งนี้คงเป็นเพราะกรรมของนายกรูเองที่เข้ามาบดบังสติปัญญาของเขาในขณะนั้นให้พร่ามัวไป ดังนั้นเขาจึงหลีกเลี่ยงความตายไม่พ้นหนีความตายไปไม่รอด นายกรูอยู่ที่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเกิดมาในครอบครัวฐานะปานกลางเขาเป็นคนขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้มาตั้งแต่เด็กๆเมื่อเป็นหนุ่มเขาทำงานทุกอย่างไม่มีเกี่ยงงอนพ้นฤดูทำนาแล้วนายกูได้แจวเรือจ้างรับคนข้ามฟากระหว่างสิงห์บุรีกับชัยโยโดยเก็บค่าโดยสารคนละ1 บาทได้เงินมาก็ใช้จ่ายอย่างรู้จักคุณค่าของเงินและเงินบางส่วนก็ได้เก็บหอมรอมริบมาโดยตลอด นายกรูผู้นี้มีอุปนิสัยรื่นเริงกิริยาสุภาพอ่อนน้อมพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ไม่แตะต้องอบายมุขไม่เคยทำบาปมีใจเป็นกุศลและใฝ่ในทางธรรม จึงเป็นที่รักและชอบพอของคนทั่วไปอายุครบบวชแล้วก็ได้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาบวชอยู่ครบพรรษาจึงได้ลาสิกขากลับมาใช้ชีวิตในเพศฆราวาสเหมือนเดิม บุพเพสันนิวาสชักนำให้นายกรูเกิดได้รักใคร่ชอบพอกับนางสาวหุนลูกจีนอยู่ในตลาดบ้านแป้งแต่พ่อแม่ของสาวหุนไม่พอใจนายกรูนักเนื่องจากคนจีนสมัยนั้นไม่นิยมรับคนไทยมาร่วมครอบครัว ด้วยมองว่าคนไทยค้าขายไม่เก่งสู้คนจีนไม่ได้ ทำให้สองหนุ่มสาวซึ่งมีความสัมพันธ์ทางใจกันอย่างหนักแน่นต้องลำบากใจด้วยกันทั้งคู่ แต่อุปสรรคขวากหนามใดๆก็ไม่อาจขวางกั้นพลังความรักของสองหนุ่มสาวคู่นี้ได้ ในที่สุดทั้งสองก็ได้ร่วมชีวิตกันสมปรารถนา นายกรูและนางหุนมาเช่าห้องแถวที่หน้าวัดกลางธนรินทร์เปิดเป็นร้านขายของชำประกอบอาชีพอย่างขยันขันแข็งเพื่อสร้างอนาคตให้มั่นคงในภายภาคหน้า ต่อมานางหุนเริ่มตั้งครรภ์นายกรูก็ยิ่งเพิ่มความขยันหมั่นเพียรเขาเดินทางขึ้นล่องระหว่างกรุงเทพสิงห์บุรีเป็นประจำเพื่อซื้อสินค้าจากกรุงเทพนำเอาไปขายที่ร้านขายของชำของตน วันหนึ่งนายกรูเดินทางเข้ากรุงเทพพร้อมกับนำเงินติดตัวมาด้วย 3,000 บาทเพื่อซื้อมะพร้าวพริกกะปิหอมกระเทียมและสินค้าอื่นๆนำกลับไปขายที่ร้านตน การเดินทางระหว่างกรุงเทพสิงห์บุรีสมัยนั้นมีเรือแดงเรือเขียวและเรือสินค้า นายกรูซื้อสินค้าได้ทั้งหมดแล้วก็ขนลงเรือสินค้าเดินทางกลับบ้าน เย็นวันนั้นเรือสินค้าออกจากท่าเตียนล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยามุ่งหน้าสู่จังหวัดสิงห์บุรี นายกรูนั่งนั่งนอนนอนอยู่ข้างห้องเครื่องใกล้ๆกับกองมะพร้าวและสินค้าที่ซื้อมาจะไปขายเวลานั้นเป็นช่วงหน้าหนาวคนเรือจึงเอาผ้าใบสองข้างเก๋งเรือลงหมดเพื่อบรรเทาลมหนาวให้แก่พ่อค้าแม่ค้าที่โดยสารมา เรือยนต์บรรทุกสินค้าแล่นเรื่อยไปตามเส้นทางกระทั่งเวลาล่วงเข้าตีหนึ่งก็มาถึงบ้านโพจังหวัดอ่างทอง นายท้ายคงจะเผลอหลับไป เรือจึงเบนออกนอกเส้นทางพุ่งเข้าชนโขดเต็มเหนียวและพลิกคว่ำทันที ผู้โดยสารซึ่งกำลังนอนหลับสนิทผวาตื่นด้วยความตระหนกตกใจสุดขีดทุกคนตะเกียกตะกายหาทางออกสุดชีวิตแต่บางคนเคราะห์ร้ายเหมือนกับจะถึงที่ตายถูกเข่งใส่สินค้าทับดิ้นหนีไม่ได้จึงจมน้ำตายอย่างน่าอนาถ สำหรับนายกรูซึ่งนอนอยู่ข้างห้องเครื่องก็ตกอยู่ในสภาพเช่นเดียวกับคนอื่นคือตะเกียกตะกายหาทางออกจากเรือที่จมน้ำแต่เนื่องจากมีผ้าใบปิดกั้นอยู่จึงออกไม่ได้จมอยู่ใต้น้ำจนกลั้นลมหายใจอยู่ไม่ไหวอีกไม่กี่วินาทีคงขาดใจตายแน่ๆก่อนตายนายกรูจึงได้ซึ่งอธิษฐานว่าข้าพเจ้าจะขอบวชในพระพุทธศาสนาขอให้ข้าพเจ้ารอดจากความตายด้วยเถิด น่าอัศจรรย์พออธิษฐานจบนายกรูก็ควานมือไปเจอช่องว่างเข้าจึงทะลึ่งตัวพรวดออกไปและโผล่พ้นน้ำขึ้นมาได้เป็นอันว่ารอดตายอย่างหวุดหวิด นายกรูรอดชีวิตมาได้เหลือแค่เสื้อผ้าที่ใส่ติดตัวมาเท่านั้นส่วนมะพร้าวและสินค้าอื่นๆไม่มีเหลือลอยหายไปกับสายน้ำบ้างจมน้ำเสียหายจนหมดบ้างเรือจมคราวนั้นมีคนตายหลายคน ทั้งๆที่ความลึกของแม่น้ำช่วงนั้นก็ลึกแค่คอเท่านั้นเองแต่ที่มีคนตายมากก็เพราะติดอยู่ในเรือหาทางออกไม่ได้จึงจมน้ำตายอย่างน่าสลด นายกรูกลับมาบ้านมือเปล่าแต่ไม่ได้เสียดายเงิน 3,000 บาทที่สูญไปพร้อมๆกับสินค้าทั้งหมดเพราะเอาชีวิตรอดมาได้ก็นับว่าบุญแล้ว เมื่อมีชีวิตอยู่มีสติปัญญาและเรี่ยวแรงพร้อมพรักย่อมดิ้นรนขวนขวายหาเงินทองได้อีกตอนนั้นนายกรูแม่อายุ 24 ปี นายกรูเล่าให้เมียฟังถึงเหตุการณ์ที่เกือบจะเอาชีวิตไปทิ้งโดยละเอียดแต่ไม่ได้เล่าเรื่องที่ตนอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าหากรอดตายมาได้ก็จะขอบวชในพระพุทธศาสนา วิถีชีวิตของคนขยันทำมาหากินรู้จักใช้จ่ายและอดออมเช่นนายกรูกับนางหุนจึงเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเรื่อยๆกระทั่งมีฐานะมั่นคงลูกคนโตซึ่งเป็นลูกสาวก็เจริญวัยตามลำดับและยังได้ลูกตามมาอีกหลายคน นับว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวหนึ่ง ต่อมานายกรูได้รับพ่อแม่มาอยู่ด้วยเพื่อจะได้ปรนนิบัติรับใช้บุพการีผู้มีพระคุณ ให้ได้รับความสุขความสบายตามหน้าที่ของลูกผู้มีกตัญญูกตเวที ช่วงนี้นายกรูได้ซื้อรถยนต์มาขับรับจ้าง2 คัน มีรถตู้1 คันกับรถปิกอัพ1 คันและมีรถออสตินใช้ส่วนตัวอีก1 คัน ฐานะครอบครัวดีขึ้นกว่าเดิมอีกต่อมาพ่อของนายกรูเบื่อหน่ายในเพศฆราวาสจึงไปบวชเป็นพระภิกษุและได้เป็นสมภารวัดคลองสายบัวจังหวัดลพบุรีตราบมรณภาพ นายกรูเป็นคนใจบุญไปในทางธรรมดังได้กล่าวมาแล้วดังนั้นนายกรูจึงมาช่วยงานวัดอัมพวันซึ่งมีหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมเป็นเจ้าอาวาสทุกครั้งที่ว่างจากการงานอาชีพและหลวงพ่อได้ใช้รถของนายกรูเดินทางไปไหนต่อไหนบ่อยๆเพราะที่วัดอัมพวันยังไม่มีรถของวัด เวลาผ่านไปนายกรูดูเหมือนจะลืมเรื่องสัญญาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนเรือล่มจะจมน้ำตายว่าจะบวชในพระศาสนาเสียสนิทกระทั่งลูกสาวคนโตซึ่งเรียนสำเร็จพยาบาลทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหญิงอายุได้ 24 ปีจะแต่งงานกับอาจารย์โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีโดยกำหนดวันแต่งงานในวันที่ 9 สิงหาคม 2517 ขณะนั้นนายกรูอายุ 48 ปีได้เกิดฝันไปว่า มีนายนิรยาบาล4 ตนแต่งตัวด้วยผ้าแดงพกศีรษะด้วยผ้าแดงเหมือนกันมาหานายกรู มาบอกกับนายกรูว่าหมดเวลาแล้วจะต้องเอาตัวไป ว่าแล้วก็จับมือจับแขนฉุดกระชากลากพาเอาตัวไปให้ได้แต่นายกรูไม่ยอมเขาแข็งขึงดึงดันเอาไว้พร้อมกับอ้อนวอนว่ายังไปไม่ได้เพราะลูกๆยังเล็กนัก ฝ่ายนายนิรยาบาลก็ไม่ยอมจะเอาตัวไปให้ได้ฉุดกันไปฉุดกันมาจนนายกรูตกใจตื่น วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อจรัญมีกิจจะต้องไปกำแพงเพชรจึงนัดหมายนายกรูให้นำรถมารับนายกรูขับรถมาที่วัดตามเวลา ซึ่งนัดหมายนายกรูให้นำรถมารับ นายกรูขับรถมาที่วัดตามเวลาแต่บอกกับหลวงพ่อว่าขออนุญาตไม่ขับรถไปส่งหลวงพ่อพูดจบแล้วก็น้ำตาไหล หลวงพ่อจรัญถามว่ามีเรื่องอะไร นายกรูก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนฝันเห็นนายนิรยาบาลจะมาเอาตัวไป หลวงพ่อจรัญก็ปลอบใจให้หายกังวลเป็นอันว่าวันนั้นหลวงพ่อไม่ได้ไปกำแพงเพชรเพราะนายกรูไม่ยอมขับรถไปไหน คืนที่สองพอนายกรูนอนหลับสนิทก็ฝันอีกนายนิรยาบาลชุดเดิมมาพบนายกรู คราวนี้นำบัญชีมาด้วยเอาบัญชีมากางบอกว่าวันนั้นต้องเอาตัวไปให้ได้ เพราะมีชื่อในบัญชีนายกรูขอร้องอ้อนวอนว่าอย่าเอาตัวเข้าไปเลย ฝ่ายนิรยาบาลก็ไม่ยอมจะเอาตัวไปให้ได้นายกรูไม่ยอมไปท่าเดียวจนตกใจตื่น วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อจรัญจะไปงานศาสนกิจที่จังหวัดลพบุรีก็ไปไม่ได้อีกเพราะนายกรูไม่ยอมขับรถไปเช่นเดิม คืนที่สามนายกรูฝันอีกคราวนี้ฝันเห็นนายนิรยาบาลสี่คนหน้าเดิมมาหา เพื่อจะมาพาตัวนายกรูไป นายกรูก็ไม่ยอมไปเช่นสองคืนก่อน นายนิรยาบาลคนหนึ่งจึงพูดว่า กรูรู้ไหมที่เขาจะเอาตัวเจ้าไปให้ได้เพราะเหตุใด ผมไม่ทราบครับจะเอาตัวผมไปทำไมครับนายกรูตอบและถามกลับ กรูจำได้ไหมเมื่อเจ้าอายุ24ปีลูกสาวคนโตของเจ้ายังอยู่ในครรภ์จนลูกเจ้าคลอดออกมาเติบโตกระทั่งจะแต่งงานแล้วเจ้ามีอะไรหรือเปล่าลองนึกดูสิ นายกรูนึกไม่ออกจึงตอบไปตามความจริงว่าไม่ทราบนายนิรยาบาลคนเดิมบอกว่า ตอนเรือล่มลูกสาวคนหัวปีของเจ้ายังไม่เกิดจนลูกสาวอายุ24ปีและจะแต่งงานในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเจ้าพูดว่าจะบวชแล้วทำไมไม่บวชนี่เสียสัจจะ เป็นกฎแห่งกรรมเจ้านายเขาบอกให้เอาตัวไปในวันนี้ให้จงได้ นายกรูได้ยินว่านายนิรยาบาลบอกว่าจะเอาตัวไปให้ได้ก็เกิดความกลัวอย่างสุดขีดถึงกับร้องไห้โฮพร่ำรำพันว่า อย่าเอาตัวผมไปเลยลูกก็ยังเล็กๆยังเรียนหนังสืออยู่ ลูกคนโตเพิ่งจะเรียนสำเร็จคนเดียวเท่านั้นขอเมตตากระผมเถิด นายนิรยาบาลไม่ยอมจะเอาตัวไปให้ได้นายกรูก็ร่ำไห้อ้อนวอนไม่ขาดปากนายนิรยาบาลคนหนึ่งตาโปนนุ่งผ้าแดงใส่เสื้อแดงพกหัวด้วยผ้าแดงมีผ้าห้อยคอสีขาวท่าทางเป็นหัวหน้ากลุ่มเกิดความสงสารนายกรูจึงพูดว่า กรูเอ๋ยข้าเห็นใจเจ้าที่ลูกเจ้ายังเล็กนักเอาอย่างนี้ไหมข้าจะผ่อนผันให้เจ้าภายใน2 ปีนี้เจ้าจะต้องบวชตามสัจจะสัญญาหากเจ้าบวชภายใน2 ปีนี้เราจะไม่เอาตัวไปทำได้ไหม แม้นายนิรยาบาลจะผ่อนผันให้นายกรูก็ยังไม่รับปากต่อรองแก้ตัวเอากับนายนิรยาบาลว่า กระผมยังบวชไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อของกระผมก็บวชเป็นสมภารไปแล้วองค์หนึ่งผมเป็นลูกชายคนเดียวไปบวชอีกชาวบ้านเขาจะหาว่ามาอาศัยข้าววัดกิน อีกอย่างผมกำลังค้าขายตั้งตัวไม่ได้ถ้าผมไปบวชเสียแล้วก็ไม่มีใครทำมาค้าขายแทน นายนิรยาบาลตาโปนได้บอกนายกรูเป็นครั้งสุดท้ายว่า เจ้าจะบวชหรือไม่บวชก็ตามใจเถิดแต่เจ้าต้องบวชถ้าไม่บวชเจ้าจะต้องตายนะรถชนคอหักตายนะถ้าบวชแล้วคงไม่ขับรถ จะอย่างไรก็ตามใจเจ้าเถอะ ฝันได้แค่นี้นายครูก็ตกใจตื่นลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วจิตใจเกิดหวั่นไหวด้วยความหวาดกลัวคิดว่าถ้าตนต้องตายลูกเมียคงได้รับความลำบากแน่นอนเพราะขาดคนทำงานหาเงินเป็นหลักของครอบครัว นอนกระสับกระส่ายหลับหลับตื่นตื่นจนถึงเช้าวันใหม่นายครูจึงรีบมาหาหลวงพ่อจรัญเล่าเรื่องความฝันให้ท่านฟังพลางร่ำไห้ไปด้วย หลวงพ่อจึงบอกให้นายครูบวชเสียเถอะเพราะการไม่รักษาสัจจวาจาเป็นการผิดศีลข้อมุสาเป็นวจีกรรมอย่างหนึ่งแต่นายครูไม่อาจตกลงปลงใจบวชได้เพราะมีความเป็นห่วงครอบครัวสูงมาก อีกอย่างก็กังวลเรื่องลูกสาวคนโตจะแต่งงานในเดือนสิงหาคมซึ่งใกล้เข้ามาทุกที หากตนบวชเสร็จแล้วก็กลัวว่าการจัดงานแต่งงานจะบกพร่องไม่เรียบร้อยจึงบอกหลวงพ่อจรัญว่าตนไม่สามารถบวชได้ หลวงพ่อจรัญย่อมไม่สามารถบีบบังคับให้นายครูบวชได้ เพราะเรื่องเช่นนี้เป็นเรื่องกุศลผลกรรมของแต่ละคน สุดวิสัยที่ท่านจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวจนเกินขอบเขตอันสมควรได้ ใกล้วันแต่งงานลูกสาวคนโตของนายครูเข้าไปทุกทีนายครูเองก็พลอยลืมเรื่องความฝันของตน เนื่องจากมัววุ่นวายกับภาระอาชีพการงานทุกวันจนกระทั่งคืนวันหนึ่ง นายครูก็ฝันอีกว่านายนิรยาบาลมาเตือนให้บวชเสียหากไม่บวชจะต้องตายอย่างอเนจอนาถ นายครูตื่นขึ้นมาก็เกิดความทุกข์หนักยิ่งกว่าเดิมซ้ำยังเกิดความเจ็บป่วยที่ช่องท้องตรงบริเวณตับทำให้หวาดหวั่นว่าตนเองคงจะถึงวาระจบสิ้นชีวิตเสียละกระมัง นายครูทนทุกข์ทรมานใจอยู่คนเดียวไม่ไหวจึงไปหาครูหนุนทำนองครูใหญ่โรงเรียนวัดกลางธนรินทร์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วเล่าเรื่องความฝันอันสยดสยองของตนให้ครูหนุนฟังอย่างละเอียดครูหนุนเองก็ไม่รู้จะช่วยเหลืออย่างไรจึงแนะนำให้ไปปรึกษาหลวงพ่อจรัญที่วัดอัมพวัน เพราะนายครูและครูหนุนต่างก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญกันทั้งคู่นายครูก็ตกลงไปหาหลวงพ่อจรัญพร้อมกับครูหนุน โดยที่ครูหนุนไม่รู้ว่านายกรูไปพบหลวงพ่อและเล่าเรื่องความฝันของตนให้หลวงพ่อฟังแล้วถึง3 ครั้ง เนื่องจากนายกรูขอร้องหลวงพ่อไม่ให้เล่าเรื่องนี้ใครฟัง หลวงพ่อจึงไม่เล่าไม่พูด เมื่อไปถึงวัดได้พบหลวงพ่อจรัญแล้วนายกรูก็ได้แต่นั่งร้องไห้ไม่ยอมพูดเล่าเรื่องความฝันและความทุกข์ใจของตนให้หลวงพ่อฟัง ครูหนุนจึงเป็นฝ่ายเล่าให้ท่านฟังเสียเอง หลวงพ่อจรัญนั่งฟังโดยสงบจนกระทั่งครูหนุนเล่าจนจบ ท่านก็นั่งสงบอยู่นานพอสมควรจึงบอกกับนายกรูว่า กรูบวชเสียเถอะ นายกรูก็ตัดใจบวชไม่ได้เช่นเดิมเพราะเป็นห่วงนั่นเป็นห่วงนี่ห่วงว่าครอบครัวจะลำบากห่วงแม่ซึ่งแก่ชราและว่าจะไม่มีใครดูแลปรนนิบัติ ครูหนุนและหลวงพ่อจรัญพยายามพูดจาโน้มนำให้นายกรูบวชอยู่นานนายกรูจึงตกลงให้สัญญาว่าจะบวชในเดือนกันยายนคือหลังจากงานแต่งงานของลูกสาวผ่านพ้นไป1 เดือน จากนั้นนายกรูกับครูหนุนก็นมัสการกราบลาหลวงพ่อกลับบ้านด้วยความสบายใจขึ้น วันที่ 9 สิงหาคม 2517 เป็นวันเริ่มงานมงคลสมรสระหว่างลูกสาวคนโตของนายกรูกับอาจารย์โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยโดยวันที่ 10 สิงหาคมเป็นวันประกอบพิธีมงคลสมรสงานได้ดำเนินผ่านไปอย่างเรียบร้อยราบรื่นทุกประการ ล่วงมาถึงเดือนกันยายนซึ่งนายกรูสัญญาว่าจะบวชในเดือนนี้แต่นายกรูกลับไม่ยอมบวชตามสัญญาทั้งที่หลวงพ่อจรัญเตรียมผ้าไตรเอาไว้ให้แล้วครบชุด เวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆนายกรูกลับลืมเรื่องบวชเสียสนิทหลวงพ่อจรัญเคยเตือนหลายครั้งหลายหนแต่นายกรูก็ผัดผ่อนเลื่อนวันเวลาเรื่อยมา ตราบกระทั่งล่วงเข้าปีที่2ปีพ.ศ. 2518นายกรูก็ยังไม่ได้บวช หลวงพ่อจรัญท่านไม่ลืมเรื่องความฝันซึ่งเป็นสัญญาณมรณะของนายกรูกระทั่งเข้าพรรษาปีนั้นเอง หลวงพ่อจรัญได้เรียกนายกรูมาเตือนอีกเพราะถ้าถึงวันที่9สิงหาคม ก็จะครบกำหนดเวลาวันตายที่นายนิรยาบาลบอกล่วงหน้าเอาไว้ในความฝัน นายกรูบอกกับหลวงพ่อจรัญว่าหลวงน้ามันเข้าพรรษาแล้วจะบวชได้อย่างไรและครอบครัวผมเขาจะว่าเอา หลวงพ่อท่านเมตตานายกรูนักพยายามเกลี้ยกล่อมนายกรูต่อไปอีกว่าถ้าจะบวชกลางพรรษาก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรบวชครบพรรษาแล้วจะสึกก็ได้นายกรูก็บ่ายเบี่ยงอีกว่า ลูกคนรองของผมก็ยังเข้าทำงานไม่ได้อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมซื้อรถยืมเงินแม่มา 40,000 บาท ใช้คืนแม่ได้ 20,000 เท่านั้นคงบวชไม่ได้หรอกครับหลวงน้า หลวงพ่อจรัญจึงบอกให้นายกรูทราบว่า ท่านเตรียมผ้าไตรเตรียมบาตรเอาไว้ข้างที่นั่งในหอประชุมที่กุฏิของท่านและจะไปนิมนต์ท่านเจ้าคุณพรหมโมลีเป็นอุปัชฌาย์ อีกทั้งยังเตรียมเครื่องอัฐบริขารถวายพระคู่สวดถวายอุปัชฌาย์ให้เสร็จ คงจะเป็นกรรมของนายกรูโดยแท้ที่เกิดมีความรู้สึกห่วงใยครอบครัวยิ่งกว่าชีวิตของตนเองแทนที่นายกรูจะยอมบวชในพระศาสนาถวายตัวเป็นพุทธบุตรชั่วระยะเวลาหนึ่ง กลับปฏิเสธจริงจังออกมา ผมไม่บวชแน่ๆครับหลวงน้า และหลวงน้าอย่าบอกเรื่องที่ผมฝันร้ายให้แม่ให้เมียผมรู้เด็ดขาด ครูไม่ให้บอกอาตมาก็ไม่บอกหลวงพ่อจรัญรับคำหลวงน้าอย่าบอกกับท่านเจ้าคุณพรหมโมลีเรื่องที่ผมฝันร้ายด้วยนะครับ หลวงพ่อจรัญก็รับคำเป็นสัจจะเมื่อนายครูขอร้องไม่ให้บอกใคร หลวงพ่อก็จะไม่บอกไม่เอ่ยถึง เหลือเวลาอีก7 วันจะครบกำหนด2 ปี นายครูขอนิมนต์หลวงพ่อจรัญไปฉันที่วัดกลางธนรินทร์ทุกวันขอทำบุญสร้างกุศลแทนการบวชซึ่งหลวงพ่อก็รับนิมนต์และไปฉันที่วัดกลางจนถึงวันที่7วันสุดท้าย ฉันเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อจรัญมีศาสนกิจจะไปที่บ้านเก่าตำบลบ้านหม้ออำเภอพรหมบุรีกับท่านเจ้าคุณวัดกลางนายครูได้เข้ามานมัสการหลวงพ่อจรัญบอกว่า หลวงน้าผมขับรถไปส่งหลวงน้าไม่ได้นะครับเพราะผมจะไปอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์มีคนจ้างรถไปงานแต่งงาน แล้วนายครูก็แยกไปตามที่รับจ้างเอาไว้ มีที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือก่อนออกจากบ้านนายครูไหว้ลาแม่บอกลาทุกคนราวกับสังหรณ์ว่าจะไม่ได้กลับมาอีกจากนั้นจึงขับรถออกไป ส่วนหลวงพ่อจรัญไปกับท่านเจ้าคุณวัดกลางจนเวลาบ่าย 2 โมงล่วงแล้วจึงกลับวัดอัมพวัน พักผ่อนได้ครู่เดียวเจลีร้านช่างทองที่สิงห์บุรีได้ขับรถเข้ามาที่วัดอัมพวัน และเข้ามากราบหลวงพ่อถามว่า หลวงพ่อคะนายครูอยู่ไหม เขาไม่อยู่นะขับรถไปงานแต่งที่อำเภอท่าตะโกเจลีแสดงท่าตกใจ ถ้างั้นนายครูก็ตายแล้ว เอ้ารู้ได้ยังไง ลูกน้องของฉันไปนครสวรรค์มาเห็นรถนายครูคว่ำที่มโนรมมีคนหนึ่งคอหักตายคนอื่นๆไม่เป็นอะไรเลยสักคน ลูกน้องฉันยังลงไปช่วยด้วยเลยค่ะ นายครูถึงฆาตจริงๆ เขาตายเช่นที่นายนิรยาบาลมาเข้าฝันบอกล่วงหน้าเอาไว้เมื่อ2 ปีก่อน รายละเอียดตอนรถคว่ำมีว่าขณะนายครูขับรถไปถึงเขตอำเภอมโนรม มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งผู้หญิงขับและมีผู้หญิงซ้อนท้ายขับนำหน้าอยู่นายครูเห็นเป็นผู้หญิงขับขี่ก็ชะลอรถลงตามหลังเมื่อได้จังหวะจึงเร่งเครื่องเพื่อจะแซงขึ้นหน้า แต่มอเตอร์ไซคันนั้นเกิดแฉลบออกมาตัดหน้านายครูจึงเบรกเต็มเหนียวพร้อมกับชะโงกหน้าออกไปตะโกนบอกคนที่นั่งด้านหลังให้ระวังตัว พริบตานั้นเองรถก็เสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทางรถทับนายครูคอหักตายคาที่ วันที่ตายคือวันที่ 9 สิงหาคม 2518 ครบ 2 ปีพอดี หลวงพ่อจรัญรับทราบความตายของนายกรูด้วยความสงบ เพราะกฎแห่งกรรมนี้ไม่มีใครหลีกเลี่ยงพ้น ท่านกล่าวว่าการบนไว้แล้วไม่ปฏิบัติตามคำบน มิใช่เกิดกรรมเพราะไม่ทำตามที่บนเอาไว้ หากเป็นกรรมมันเกิดจากการเสียสัจจะอย่างรุนแรง หลวงพ่อได้นำผ้าไตรและเครื่องอัฐบริขารทั้งหมดไปติดกัณฑ์เทศน์ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นายกรูด้วย ถ้าหากนายกรูบวชก่อนถึงกำหนดวันตาย นายกรูก็คงจะมีชีวิตอยู่รอดต่อมาอีก เพราะเมื่อบวชแล้วย่อมไม่ขับรถ รถก็จะไม่ชนไม่คว่ำตามกำหนดเวลามรณะ อีกประการหนึ่ง เหมือนนายกรูจะกำหนดวันตายของตัวเองเอาไว้ล่วงหน้า ทั้งที่ตัวเองก็กลัวตายเหลือเกิน นั่นคือไม่เคยบอกกล่าวเรื่องฝันร้ายให้แม่เมียกับลูกฟังเลย แม้จะเล่าให้หลวงพ่อจรัญกับครูหนุนฟังก็ตาม แต่กลับขอร้องไม่ให้หลวงพ่อและครูหนุนเล่าคนอื่นฟังโดยเด็ดขาด หากนายกรุนไม่ปกปิดเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับนำเรื่องราวที่ตนเองฝันสยองไปเล่าให้เมียกับแม่ได้รับรู้ เชื่อได้ว่าบุคคลทั้งสองจะต้องให้บวชตามที่ได้สัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนจะจมน้ำตายเอาไว้แน่ ตรงนี้เป็นกรรมของนายครูเองที่จะต้องมาตายในสภาพดังกล่าว เป็นกรรมที่หนีไม่พ้นทั้งที่มีโอกาสบวชเพื่อขออโหสิกรรมได้